สวัสดีครับ ช่องครูกอล์ฟ ชาแนล วันนี้นะครับ จะพามาหา เอ่อ เอ่อ น้ำ น้ำเกาะ มาไม่มาหาหรอกครับ มาเก็บ เพราะว่าบ่ต้องหายากเลย เพราะมาเก็บเอาอยู่หลังโรงเรียนครับ ไอ้ ผักขี้เหล็กครับ เอาขี้เหล็กไปแกงเนาะ ว่าจะไปต้มแล้วก็จะแกงกะทิใส่หนังหมู แซ่บๆนะครับ ไปไปเก็บน้ำกัน นี่ครับ เก็บมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งด้วยครับ เพราะว่าอัน มาคนเดียว ข้างล่างกับน้ำครับพี่น้องนี่จะน้ำพี่หมอก มายาลาบนะครับ เก็บได้ซ้ำใดเนี่ยเนาะ พี่น้องก็ อย่าว่ากันด้วยครับ มือนี้ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายคลิป แต่ว่า มันมาแล้วก็เออถ่ายดีกว่าเนาะ ถ่ายเก็บไว้ดู ว่ามีคนมึงก็ถ่ายให้กันนั่นแหละ ไว้แต่เบิกเองก็ได้ ย่ามเถามากนะครับพี่น้อง ย่ามเถามากย่ามแบบว่าโมเมนต์หนึ่งของ ชีวิตของข้าราชการที่ อยู่ บ้านนอกนะครับชายแดนเผื่อวันใดวันหนึ่งเราได้ย้ายกลับบ้านย้ายไปอยู่ในเมือง เราก็จะได้คิดถึงว่า เฮามาหาอยู่หากินจังใดตอนที่เฮามาอยู่นี่ ถ้าเฮาบ่ถ่ายไว้เก็บไว้เป็นสตอรี่ ถ้าเฮาได้ไปแล้วเฮากลับมาบ่ได้เด้อครับพี่น้องกลับมาก็บ่คือเก่าความรู้สึกมันก็สิบ่คือเก่า เนาะนี่ ผมก็สิหาเก็บเอาหม่อง ที่มันบ่รกปานใดเด้อ โอ้น้ำก่อขาครับ เดี๋ยวผมเอามาใส่ในขวดก่อน เออเออเออ ใส่ในคุ กำลังงามๆครับฝน ฝนหยุดแล้วนะครับพอฝนหยุดเราก็เก็บได้ เดี๋ยวถ้าเรามาเก็บตอนที่ มีฝนนะเอาไปต้มมันสีท้องเสีย นะครับต้องเก็บตอนที่แบบบ่มีบ่มีฝนเด้อพี่น้องขี้เหล็กนี่ เข้าว่าสันท้องเสียเด้อ ปลายยอดมันก็ได้นะครับมันยังอ่อนๆอยู่ เอาไปต้ม เก็บไว้นะครับถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเนาะ ห่วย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  นี่ยังแล้วกระโดดลงหัน ข้างล่างก็โค้งๆนะครับ เบอร์ข้างล่างนะ โอ้ย ทุลักทุเลครับ อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขออนุญาต อันก็อาจจะไล่ตาเนี่ยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สินะครับ ก็ พอได้กินอยู่ อึ๊บ ดึงลงมา แล้วก็เด็ดเอา หาตั้งกล่องบ่ได้เอามาเพราะว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาถ่ายคลิป คลิปวิดีโอก็ถ่ายแบบหลายหลายมาที่นี่อัน แอปแอปที่ตัดต่อวิดีโอมันตัดต่อบ่ได้ผมก็เลยบ่ได้ลงคลิปจักเทื่อ ตอนนี้ก็เมมสิเต็มโทรศัพท์แล้ว นี่ครับ ไปไปเก็บทางหุ่นต่อ กลับมาหอดบ้านพักแล้วครับ ผักขี้เหล็กนะครับที่ผมไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ เอ้า มันคือต่างกล่องมาได้นะเดี๋ยว อ่ะก็เห็นอย่างเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมา เด็ดผักขี้เหล็กนะครับเด็ดเอาใบมันนะครับ เพื่อที่ว่า ไอ้ จะไปต้มนะครับ แล้วก็เด็ดเอา เอาตัวตัวอ่อนมัน ก็ ม่วนดีครับหาอยู่หากินสิก็ม่วนดีเด้ มันแบบ เรียลไทม์ดีธรรมชาติดีนะครับ พร้อมกับแบบบ่ได้ซื้อ บ่ได้ใช้เงินนะครับ ต้มก็แล้วแต่คนมักขมมักบ่ขมเนาะ ถ้าผู้ใดกินขมเนี่ยก็ ต้มน้ำสองน้ำนะครับก็พอแกงได้แล้ว แต่ว่าถ้าคุณผู้บ่มักขมเพิ่นก็ต้มได้หลายน้ำ สามน้ำสี่น้ำ นะครับ
มาถอดเด้อ
อ้าว
ไข่ก็สิเป็นคือไข่วัดหน่อย
ไข้หวัดน้อยบ่ได้บ่เสี่ยว
บ่ไข่วัดหน่อยเลยมันจะสิบ่ต้องใหญ่เนาะ
เออค่อยสิบ่ใหญ่ กินยาแล้วบ่
กินและจ้า
ยาอิหยังล่ะเจ้ากินน่ะเจ้ากินถูกยาบ่
จังว่า
เจ้าอัน เจ้าปวดแอวเอ้ยเจ้า เจ้าปวดหัวเจ้าเป็นไข้เจ้ากินยาอันนั้นเด้อค่อยสิเซาเด้อ
ยังก็
กินอัน ยาอันหยังก็ โอ้ยเขาว่าสิเล่นมุกข้อยคิดบ่ออก
กินแบบว่าเศร้าเลยแมันบ่
เซาเลย เซาเจ็บเซาปวด
เออเศร้าไปเลย
เซาทุกข์พร้อมเด้อเสี่ยว
เออ เศร้าไปเลย
เออเซาไปเลยเซาทุกข์พร้อม อยู่นำแม่นเทื่อเดียวรู้เรื่องเอาให้มันอยู่เลยเสี่ยว
แบบว่าเธอเดียวหูเรื่องเลยเนาะเสี่ยว
อยู่นำกันแบบพี่แบบน้องแบบหมู่ครับคือบ้านพัก บ้านหลังหนึ่งอยู่กันเก้าคนมีอยู่เก้าห้อง แต่ละคนมาจากสารทิศ หลายจังหวัดมาอยู่ด้วยกันรวมกัน สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลเชียงราย ล้างไปเด็ดเสร็จแล้วเอาไปล้าง แล้วก็ เอาไปต้มครับพี่น้อง ต้มแล้วก็ไปแกง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ไปหาบักหอยมาใส่ แกงใส่บักหอยกับแซ่บเด้ผักขี้เหล็ก แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันเนาะแถวบ้านผมแกงใส่หนัง เป็นหนังวัวก็ได้ บ้านผมเอิ้นหนังเข้ม ที่แบบเขาจะเอาหนังวัวไป ใส่เกลือ เอาไปเอือบเกลือแม่บ้านผมเอิ้นว่าเอาไปเอือบเกลือ เอาไปเอือบเกลือให้มันเข้มๆแล้วก็ไปตากแดดไว้ อย่างนั้นก็เอาไปเผาไฟนะครับเอาไปจีไฟ จีเสร็จแล้วก็มาทุบทุบเสร็จแล้วก็มาต้ม หอม เคยกินบ่ครับพี่น้อง ทำอะไร
ทอดไข่ให้เด็ก
อ๋อ นี่ไงทอดใส่อันนี้ไหมล่ะ ขี้เหล็ก มันจะได้แข็งแรงไง
เกรงใจ เกรงใจคนไปเก็บมา
โอ้ยไม่เป็นไรสำหรับร้านให้ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะกำไปใส่ให้
อย่าเลย
น้องๆเพิ่นก็เข้าห้องครับตอนนี้ก็ต่างคนต่างเลิกงานมาก็เป็นเมื่อยๆก็พักผ่อนไผพักผ่อนมันยามกินข้าวก็ออกมาร่วมกันครับ จักหน่อยก็ออกมาร่วมกันแล้วแตกโคกๆไปจักหน่อย ผมก็ บ่อยากนอนถ้านอนยาม นอนยามหัวค่ำแล้วบัดมันสินอนบ่หลับแหมครับ นอนบ่หลับก็นอนดึกนอนดึกแล้วก็ตื่นสายตื่นสายแล้วก็ไปโรงเรียนสาย
ป้าหลา ไม่กินข้าวใหม่เหรอคะ
ปลาหลากินแล้วค่ะเดี๋ยวไว้เช้า
โอเค
ค่ะเดี๋ยวปลาหลาไปกินตอนเช้า
เสี่ยว
จ้า
ไปต่างประเทศบ่น้อมื้อนี้
ไปต่างประเทศบ่บอก
เออ
เดี๋ยวกำลังคิดกันเด้อ
โอ้
มีแต่เงินเส้นแหมเงินสดมันอันเช็คเช็คมันบ่เด้งนะ
มันบ่เด้งเนาะ
เออธนาคารเพิ่นว่าเช็ค
มันมีปัญหาหรือเปล่าแอปล่มเนาะเสี่ยว
แม่นแม่นแอปล่มแอปล่ม
แอปล่มแอปล่มเฮาก็เอออันนี้ไปก่อน
จังซี่ จังไดจังแอปเฮามาล่มมื้อนี้เนาะ
เนาะ
เออ
โอ้ยก็จังว่ามื้อทำมาหากิน
แอปจังไดจังมาล่ม
หอมหอม มือเปื้อน อืมหอมอยู่
ก็กินทั้งเปื้อนอย่างนั้นแหละมันขมดีไง กินโรยเกลืออร่อยอร่อย
อืม ข้าวยายอิ่มเหรอหรือว่าข้าวใคร
ใช่ข้าวละเอียดเนี่ย เกี่ยวมือ
อันนี้เกี่ยวมือ
เกี่ยวมือ
โอ้
ซ้อมมือ
สุดยอด
เอ้ย อะไรนะเขาเรียกนวดมือ
เยอะไหมล่ะ
ทำกับมือดำกับมือฮะ
เยอะไหม
ได้สองกระสอบปุ๋ยอะค่ะ แกไปเกี่ยวทุกวันแกเกี่ยวเรื่อยๆขนมาทีละหนึ่งรถเข็นน่ะนะ
อ๋อ อ๋อเกี่ยวเองขนเอง
อืม
ของแท้
เกี่ยวเองขนเองนวดเองจะสีให้ตาสีให้ฟัดข้าวเอง
เพราะว่าบ้านเธอมีเครื่องสีใช่ไหม
มีเครื่องสีน้อยอ่ะ
อ๋อ ซื้อกี่บาทบิวเครื่องสีข้าว
แปดพันเก้า
ซื้อนานหรือยัง
นานแล้วตั้งแต่ นิวตันเกิดอะ
เอาเหรอ
ได้ประมาณสองเดือนอะ
แสดงว่าบ้านเธอก็คือสีข้าวกินเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันสีข้าวกล้องได้ไหมหรือว่าสีแบบเป็นข้าวอะไร
ไม่ได้ซื้อแบบธรรมดาไม่ได้ซื้อแบบสีข้าวกล้องนะ
อ๋อ
อุ้ยปลาเค็งหน่อยเดี๋ยวยังมีอยู่บ่
แล้วทีนี้ไอ้
อะไร
มันมีปัญหาอะไรไม่รู้แต่ซื้อมา
มันก็มีปัญหาไม่มีปัญหาจุกจุกจิกจิกนะคะมีแต่ปัญหาทีเดียวก็มันนานแล้วนะมันก็สามปีแล้วก็สายพานหลวมอะไรเงี้ยตัวสีมันก็สึกอะไรเงี้ยก็เราก็เปลี่ยนได้
อืม เออเออเออ อืม อืม
เปลี่ยนเอาไม่เป็นไรนะ เอาให้เจ้านายกินก่อน เจ้านาย request มา
นาเวทเครื่องตัดหญ้าเอาไปส่งแล้วเหรอครับ
ยังครับ
แค่นี้ยัง
อ๋อ ว่าจะ
กินข้าว
ว่านาเวทตัดอีกไหมพรุ่งนี้
ผมมาก่อนแล้วค่อยไล่ทางนี้ครับ
ไม่ผมจะไปตัดด้วย
ไหน ตำกินเลยนะ
ตามอะไรนะ
ทำเลยก็ได้นะหิวแล้ว
อ๋อ มันเป็นของใครครับของอบตเหรอ เครื่องหนึ่งมันแพงไหมนะเวท
เครื่องอาแบบพอใช้มันก็สาม สามพันกว่า หรือไม่ก็สองพันกว่า
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมได้รางวัลที่หนึ่งผมซื้อให้เครื่องหนึ่ง
สาธุ
<laughs> โอเค
ถ้าเป็นเครื่องวิ่งก็ หกพันถึงแปดพัน
อ๋อครับ
ของฮอนด้า
อืม
ขอเข้าห้องนอนกันเด้อ
มึงจะไม่กินข้าวเหรอมึงเข้าห้องนอน
กันได้ได้กินอยู่แต่ว่าฉันกินข้าวเหนียวมาแล้วดิ
อย่าแซนนะ โอ้ยพี่ก็ไม่มีเหรอ
ไม่มีไปเก็บเอาไอ้ต้นมัน นะครับเริ่มทุกคนก็เริ่มจะออกมาแล้วนะครับเริ่มออกมา ทำมาหาอยู่หากินกันแล้ว ย่างรวยๆนี่เมเมโตเล่าสิกเกษียณนั่นแหละ
ใครว่าหนูขอให้ไม่ถูกหวย
กูก็บ่ถึงอีหลีล่ะ มีแต่หอมมีแต่นุ่งกันครับเดี๋ยวนี้ต้องกันหวานนัวหัวมวนเนาะพี่น้อง จักสิบอกอีหยังนางออกอยู่ผู้เดียวแหมเขาก็สิอันนี้อยู่ ขึ้นบ่ออก ข่าวความหลัง บันทึกไว้เป็นที่ระลึกเวลาใหญ่นี้จากการสิขึ้นหอนกันนะบัดนี้เวลาเวลามาเบิ่งคลิปวิดีโอจังซี่
ไม่คิดถึงพี่หรอ
แม่นบ่ เดี๋ยวพี่สิโตคิดถึงเด้อ บ่ใส่หนีจักสองเดือน รับรองว่าคิดฮอดทันทีเลย โอเคครับได้แล้วหลังจากนี้ผมก็จะเอาไปล้างล้างเสร็จก็เอาไปต้มนะครับต้มประมาณสามน้ำนะครับให้มันจืดน้ำหนึ่งก็ประมาณ สามสิบนาทีสี่สิบนาทีชั่วโมงนึงก็แล้วแต่เนาะจนกว่าน้ำมันสิบกหมดละ นะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับช่องครูกอล์ฟ ชาแนลนะครับวันนี้พาไปเก็บขี้เหล็กหลังโรงเรียนมานะครับแล้วก็ เสียเอามา
แสดงว่าต่อไปนี้คนอยู่เวรต้องนอนโรงเรียน
ต้ม นะครับต้ม ต้มเสร็จก็จะ อ่า เอามาแกงเดี๋ยวผู้อื่นแกงแล้วจะมากินซูเบิงนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ
พี่บิวก็ไปเก็บเห็ดเดือนหน้าไง
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่ทำไมไม่จัดให้ได้ทุกคนสวย